เดี๋ยววันนี้ปัดจะมา แกงวุ้นเส้นใส่ปลากระป๋องนะคะ อันนี้เตรียมผักไว้มีใบมะกรูด เขาเรียกใบอะไรใบแมงลัก หัวตะไคร้ตะไคร้วุ้นเส้น แล้วก็พริกนะคะ แล้วก็ปลากระป๋องค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ ใส่พริกลงไปนะคะ อันนี้หั่นตะไคร้ตำไปพร้อมกับพริก ทำกินง่ายๆค่ะ อาหารจานด่วน ตำพริกกับตะไคร้นะคะ พร้อมกัน ใส่ ใส่ลงไปในหม้อนะคะ ตั้งน้ำให้ร้อน ปัดชอบมันหอมๆค่ะ หอมตะไคร้ เราก็ปรุงนะคะ ปัดใส่น้ำปลาร้านิดนึงนะคะ ใส่น้ำปลานะคะลงไป อาหารจานด่วนนะคะ ใส่เกลือนิดนึงนะคะ ก็ชูรสนะคะใส่ลงไป ทำง่ายๆ อร่อยด้วย ใส่กับปลากระป๋องลงไปนะคะ คือเราปรุงปรุงปรุงไม่จำเป็นต้องแบบไปคนนะคะ เดี๋ยว ปันไม่รู้อะแต่ปันรู้สึกว่าถ้าสมมุติเราไปคนคนที่น้ำมันยังไม่ร้อนหรืออะไรอะ คือมันเหมือนกลิ่นกลิ่นปลาร้าโชยนิดนึงอะแต่ถ้าสมมุติเราปล่อยมันไปแบบเนี้ยให้มันเดือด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 พอสักพักหนึ่งอะเรา เราค่อยคนอะโอเคมันจะรู้สึกว่าไม่ไม่ได้กลิ่นปลาร้ามากนะคะ ไม่ได้กลิ่นปลาร้า ค่ะ มันก็จะกลมกล่อมอะค่ะแล้วแล้วแต่เราชอบนะคะ แต่ปัดกินรสชาติประมาณนี้ ติดเค็มนิดนึงแต่ก็ไม่ได้เค็มมาก อืม อร่อยละ คือมันทำง่าย เป็นอาหารจานด่วนแล้วก็ ทำง่ายกิน แล้วก็รสชาติถูกปากชอบกิน ถ้าสมมุติใครมีหอมนะคะ ก็ใส่หอมได้เนาะ แต่คือตอนนี้คือปัดไม่มี ปัดก็ใส่เท่าที่มีนะคะ เป็นตะไคร้พริก แล้วก็ปรุงก็ใส่น้ำปลาร้านิดนึง ใส่น้ำปลานะคะ ชูรสนะคะ แล้วก็ปลากระป๋องนะคะ เนี่ยค่ะ รสชาติได้แล้ว เพราะว่าปลากระป๋องมันจะมีมันจะมีรสชาติของมันอยู่เป็นหวานหวาน เอ่อเป็นรสชาติปลากระป๋องอ่ะ คือเราใส่แค่ เครื่องปรุงนิดนึงมันก็อร่อยละ แกงลาวๆ ใส่วุ้นเส้นลงไปค่ะ คนชอบกินวุ้นเส้นผัก วุ้นเส้นก็แล้วแต่นะคะ ตาต้นทรงต้นสนก็ใช้ได้หมดนะคะ สุกแล้วนะคะ ใส่ผักลงไป ใบแมงลักนะคะ ใบมะกรูดนะคะ ใส่ลงไปเลย ทำกินง่ายๆนะคะ ไม่ถึงสิบนาทีได้กินละ ยังไงคะ น่าทานไหม เสร็จแล้ว พร้อมกิน